เขียนเลขไทย
สอุสุ
หนึ่ง
ขอ
เขียนสวย
สอง
ขออาขา
หนึ่งสองสาม
ขออาขา สอุสุขออาขาสุขา
หนึ่งสองสามสี่
ปออุปอะไร
หนึ่งสองสามสี่
ฝาอาฝาผอุผ
ห้า
ๆสวย
ฝา ผุ อะไรฝาผุอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้เหรอ
หก
ใช่ไหม
หก
ๆทำอันที่ได้ก่อนดิแม่มองรูปไม่เห็นใช่แหละฝาผุ
เจ็ดปออุปูนอนาปูนา
อันไหนบ้างคะ
ฮะ
โอ้ปิดปากด้วยสิลูก
ว่าวงกลมเหรอ
เออกากบาทก็ได้วงกลมก็ได้
พัก
ฮะ
อะไรก็ได้
กากบาท